รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรีจัดพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบปีที่ 72 วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 9 นาฬิกาที่หอประชุม ที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ผู้บังคับกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบปีที่ 72 โดยมีคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัดลพบุรี หัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรี ผู้แทนหน่วยงานทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรี เข้าร่วมพิธี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ผู้บังคับกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรีได้อ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบปีที่ 72 เพื่อแสดงออกถึงความพร้อมเพรียงกองกำลังพลและระลึกถึงความเสียสละและวีรกรรมของกองอาสารักษาดินแดนในการอุทิศชีวิตปฏิบัติหน้าที่ปกป้องบ้านเมือง และปฏิบัติหน้าที่ในการบริการประชาชน การปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือสนับสนุนฝ่ายปกครอง ตำรวจและทหาร ในการรักษาความสงบเรียบร้อย การจัดระเบียบสังคม การป้องกันและปราบปรามบรรเทาสาธารณภัย และแก้ปัญหายาเสพติด รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ และได้กล่าวให้โอวาทแก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรีในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมกันนี้เหล่าสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนร่วมกล่าวคำปฏิญาณในการเสียสละที่จะทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินในการปกป้องสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ทั้งนี้ นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ผู้บังคับกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรี ได้มอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีให้กับผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนผู้ทำคุณประโยชน์ ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนจำนวน 4 นาย และมอบทุนการศึกษามูลนิธิกองอาสารักษาดินแดน ในพระบรมราชินูปถัมภ์จำนวน 4 ทุน และมอบทุนการศึกษาของแม่บ้านมหาดไทย แก่บุตรสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจำนวน 53 ทุน จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ผู้บังคับกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรี และผู้บังคับบัญชาได้ร่วมกันให้กำลังใจกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ และเป็นขวัญกำลังสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนต่อไป